ใส่ว่าซั่นเอา
กราบสวัสดีงามครับพี่น้อง
ไปไกลๆ
อุ้ยหม้อต้มไก่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับมาพี่น้อง
อันใส่แล้วมีปัญหาโลด
ต้มไก่ครับต้มไก่เป็นยังเนี่ย อุ้ยต้มไก่ครับพี่น้องเบิ่งดูล่ะ ของแท้เลยพี่น้อง
แนวต่อรองรถให้น้ำเงิน
พูดอ่ะ อื้อหือ
กลัวพุ่นเด้อ อยู่ในประเทศมันก็อยู่
ต้มไก่แปดตัวท่านพี่น้องสุดยอดเลยพูดอ่ะ สุดยอดครับพี่น้อง อลังการงานสร้างครับพี่น้องงานนี้เบิ่งหม้อครับเบิ่งหม้อ โอ้ย ต้มไก่บ้านครับบ่แม่นต้มไก่พันธุ์เด้ครับพี่น้อง
ไก่อ่อนมันบ่ได้ต้มโดนเด้
ต้มไก่บ้านบ่แม่นต้มไก่พันธุ์ครับ จะจวดครับพี่น้องมื้อนี้ อือ
ปิ้งปากมือสองหม่องสามหม่อง
ของแท้ของแท้พี่น้องของแท้พูดอะ อืมมึงดูดิ เปื่อยครับเปื่อยเนี่ย พูดอะ โอ้ย
ต้นกู้กับเปียงขนาดกู้เอ้ยสาทั้งเช้าทั้งแลงทั้งสวย
อืม
กันสู้ ฮ้อนมาตื่นเบิด
ขาอ่อนครับพี่น้องขาอ่อน โอ้จัดจัดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องทุลักทุเลครับ ฝากไว้นำนะครับ เอาสำนีแล้วครับพี่น้อง จวดจวด